เดี๋ยวไปว่าถึงก่อนเกมกับแมนซิตี้เลยกันละกันนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 19 นะครับแต่ว่ามันจะเป็นช่วงเช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ 20 นะในเวลาตี 2นะครับคือคืนวันเสาร์เช้ามืดวันอาทิตย์นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier League Football 1 กับ 2 นะครับ เราก็เจอกับเขามาเมื่อซีซั่นก่อน 2 นัดที่เซนต์แจมส์พาร์คเนี่ยเสมอ 3-3 นะครับแล้วก็ไปเล่นที่เอติฮัดเนี่ยเราแพ้ไป0-2 นะครับส่วนสถิติที่เจอกันก็ต้องยอมรับว่าซิตี้เขาเหนือกว่าเราเยอะนะครับเราชนะซิตี้แค่เกมเดียวจาก 31 นัดหลังสุดในลีกนะเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 25 นะครับแล้วก็ถ้านับเฉพาะการเจอ 9 นัดหลังสุดรวมทุกรายการซิตี้ก็ไม่แพ้เราเลยแม้แต่เกมเดียวจากผลงานชนะ 7 และเสมอ 2 แล้วก็เป็นทีมที่ ยิงใส่เราติดต่อกันมาเนี่ย29 นัดติดต่อกันมาแล้วนะครับไม่เคยมีทีมไหนที่เจอแบบ2ทีมแล้วยิงติดกันมากขนาดนี้นะฮะผลล่าสุดที่เราชนะเขาได้ก็ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมปี 2019 ที่เราชนะ 2-1 นะครับในยุคของราฟาเบนิเตสซิตี้ถ้านับเฉพาะการเล่นที่เอติฮัดเนี่ยก็ชนะเราไป 14 นัดติดต่อกันในลีกยิงไป 48 ลูกเสียไป 7 แล้วก็ 4 นัดหลังสุดเนี่ยก็ยิงไปถึง 14 ลูกแล้วก็ไม่เสียประตูให้กับเราเลยแม้แต่ลูกเดียวเรามีเกมหนึ่งที่เคยบุกชนะเขาที่เอติฮัดแต่ว่ามันเกิดขึ้นในเกมลีกคัพนะครับเมื่อ เดือนตุลา 2014 นะครับอันนั้นคือเกมเดียวที่เราชนะเขาได้ที่เอติฮัดจริงๆนะแต่ถ้านับเฉพาะเกมลีกที่เราบุกชนะเขาได้นัดล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปนู่นอ่ะ30 กันยาปี 2000 ซึ่งตอนนั้นอ่ะซิตี้ยังเล่นที่เมนโรดอยู่นะครับยังไม่ได้เล่นที่สนามปัจจุบันแล้วก็ถ้าเปลี่ยนมาเป็นเอติฮัดก็อย่างที่บอกว่าเราไม่เคย ชนะที่นี่เลยในเกมลีกนะจากผลงานเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 16 พูดถึงแมนซิตี้เกมลีกนัดแรกเขาก็บุกไปชนะเบอร์ลี่น้องใหม่ 3-0 นะครับแล้วก็เกมยูฟ่าซุปเปอร์คัพเมื่อคืนนี้ก็เสมอกับเซบีย่าในเวลา 1-1 ก่อนที่จะไปชนะจุดโทษ 5-4 นะครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่ารู้สึกจะเป็นกุนซือคนแรกที่ได้แชมป์ซุปเปอร์คัพจาก 3 สโมสรนะฮะแล้วก็ผลงานเกมลีกในบ้านนี่ก็ชนะมา 10 นัดติดต่อกันซีซั่นที่แล้วเขาเล่น เกมในบ้านมาเนี่ยชนะ 17 จาก 19 มีแค่ 2 ทีมที่ ไม่แพ้ก็น่าแปลกเหมือนกัน 2 ทีมที่ไม่แพ้คือเอเวอร์ตัน <laughs> ที่จวนเจียนมากๆเมื่อซีซั่นที่แล้วนะฮะเสมอที่เอติฮัดได้ 1-1 ส่วนอีกทีมนึงคือเบรนท์ฟอร์ดซึ่งก็เป็นทีมเดียวที่ชนะซิตี้แบบไปกลับเมื่อซีซั่นที่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ผลงาน 23 เกมลีกหลังสุดนี่ซิตี้ชนะไปถึง 21 เกมนะฮะในขณะที่แบร์นาโดซินวานี่ก็ยิงนิวคาสเซิล2เกมหลังสุดที่เจอกันส่วนฟิลโฟเดนก็ยิงนิวคาสเซิล2เกมหลังสุดที่เล่นในเอติฮัดจะคนละอันกันนะ เจอนิวคาสเซิลคือ2เกมหลังสุดแต่ว่ากับโฟเดนนี่คือเล่นเอติฮัดเฉพาะเกมในบ้าน2นัดหลังสุดแกยิงได้นะครับ แพ้เกมในบ้านนัดแรกของลีกเนี่ย แค่นัดเดียวนะซิตี้จาก 23 เกมหลังนะครับชนะ 16 แล้วก็เสมอไป 6 นั่นก็คือเกมที่เขาแพ้เลสเตอร์ 2-5 เมื่อฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ก็คือเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ทีมแชมป์เก่าเนี่ยแพ้เกมลีกในบ้านนัดแรกแค่นัดเดียวจาก 41 เกมหลัง ทีมล่าสุดคือเชลซีที่แพ้เกมในบ้านนัดแรกนะฮะเมื่อฤดูกาล 2017 ถึง 2018 อันทีนี้มาดูทางฝั่งเราบ้างนะครับฝั่งเรานี่ก็ล่าสุดเปิดบ้านถล่มวิลล่าไป 5-1 ก็เลยทำให้เรา ยึดตำแหน่งจ่าฝูงไปก่อนหลังจบ เกม week แรกนะครับผลงานเกมเยือนเมื่อซีซั่นที่แล้ว 19 นัดเราก็แพ้เพียงแค่ 3 เกมก็ถือว่าแพ้น้อยที่สุดในการเล่นพรีเมียร์ลีกตอน1ฤดูกาลเลยเก็บแต้มได้ 31 แต้มนี่ก็ถือว่ามากที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 2001 ถึง 2002 นะฮะซึ่งปีนั้นเราเก็บได้ 32 แต้ม ต่างกันแค่แต้มเดียวนะฮะแล้วก็ไม่แพ้เกมลีกต่อเนื่องจากซีซั่นก่อนเนี่ยก็ 5 นัดติดต่อกันแล้วนะครับเกมเยือน 7 นัดหลังสุดเราแพ้นัดเดียวนะจากผลงานชนะ 4 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 อย่างที่บอกไปนะครับส่วนเอ็ดดี้ฮาวคุมทีมเจอซิตี้ เจอซิตี้มา 14 ครั้งเนี่ย เสมอ 1 แพ้ 13 นะครับเสมอ 1 ก็คือเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่เราเสมอได้ที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับส่วนการเจอกับเป๊ปเนี่ย เจอมา 12 ครั้งนะก็เสมอ 1 แพ้ 11 นะครับนัดตั้งแต่ออกสตาร์ทเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยคาร์ลวิลสันนี่ยิงประตูในฐานะตัวสำรองมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะคือ 5 ประตูนะครับแล้วก็ถ้านับเฉพาะคนที่ยิง 5 ประตูขึ้นไปเมื่อซีซั่นก่อนเนี่ย วิลสันมีอัตราการยิงประตูต่อนาทีนะเป็นรองแค่เออร์ลิงฮาแลนด์คนเดียวนะครับยิง1ประตูต่อ100นาทีฮาแลนด์นี่1ประตูต่อ75นาทีนะฮะแล้วก็ชนะเกมเยือนนัดแรกของฤดูกาลเนี่ยแค่เกมเดียวจาก10นัดหลังสุดนั่นคือเกมที่บุกชนะเวสต์แฮมเมื่อนัดเปิดฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นัดแจ้งเกิดอีเจฟเฮนดิกนะครับแจ้งเกิดนัดเดียว <laughs> แม่งมานัดเดียวจริงๆนะครับแล้วก็แพ้เกมเดียวจาก7เกมลีกหลังสุดที่เล่นในเวลา 2 ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นก็อาจจะค่อนข้างถูกโฉลกกับการเล่นเวลานี้ในช่วงหลังๆเกมเดียวที่แพ้เนี่ยก็คือวันที่เราแพ้ลิเวอร์พูล 1-2 ก็คือเกมที่เราโดนไอ้เจ้าฟาบิโอคาวันโยยิงนาที 98 แล้วก็เป็นนัดแจ้งเกิดอีซักนัดประเดิมอีซักในวันนั้นด้วยนะฮะ ส่วนเรื่องความพร้อมในฝั่งเราที่จะยังไม่ได้ลงสนามแน่ๆ ก็จะมีทางเอมิลคราฟแล้วก็โจวิล็อกที่ยังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บอยู่รายของคราฟนี่เขาคาดว่าอาจจะกลับมาตุลาเลยนะส่วนวิล็อกอาจจะกลับมาเดือนหน้านะครับเดือนกันยายนส่วนซิตี้เนี่ยหลักๆก็จะไม่มีลูเบนดีอาร์สที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ล่าสุดก็คือเควินเดอบอยที่ เจ็บ hamstring และคาดว่าอาจจะต้องพักถึง 3-4 เดือนเลยนะครับส่วนแบร์นาโดซินวาเนี่ยเห็นว่ามีอาการเจ็บจากเกมกับเบอร์ลี่นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีชื่อในเกมกับซูเปอร์คัพก็ต้องเช็คความฟิตกันอีกทีหนึ่งว่าจะลงได้หรือเปล่าแต่ว่าจอห์นสโตนที่ไม่ได้ลงในเกมลีกนัดแรกกับเบอร์ลี่อย่างเกมเมื่อคืนก็มีชื่อเป็นสำรองฉะนั้นนัดหน้าก็คงจะกลับมาได้เช่นเดียวกับไคลวอลเกอร์ที่ ตอนแรกก็ทำท่าว่าจะไม่เต็มร้อยแต่เมื่อคืนนี้ก็ลงเล่นเต็ม 90 นาทีกับเซบีย่านะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาเช่นเดียวกัน แล้วก็อีกคนหนึ่งคือแจ็คกิลิชนะฮะที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมลีกนัดแรกแต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ลงเล่นในเกมซุปเปอร์คัพนะครับก็อาจจะมีโอกาสได้สลับสับเปลี่ยน ในตำแหน่งตัวจริงนะฮะเดี๋ยวมาว่ากันถึง <coughs> ซิตี้ด้วยภาพรวมกันแล้วกันอย่างที่ทราบกันว่านี่จะบอกว่าเป็นทีมที่ดีที่สุด ในโลกก็ได้นะจากการคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาก็สไตล์บอลเป๊ปเน้นการครองบอลต่อบอล เท้าสู่เท้ากันได้เนียนตาแล้วก็มีวิธีการเข้าทำมีสปีดบอลในพื้นที่สุดท้ายที่รวดเร็วมากๆแล้วก็มีตัวจบดีๆแทบทุกตัวในแนวรุกคือมันจะมาระวังแค่เออร์ลิงฮาแลนด์คนเดียวไม่ได้เพราะว่ารอบข้างมันก็มีทั้งมีฟิลโฟเดนมีแบร์นาโดซินวาหรือจะเป็นแจ็คกิลิชหรือจะเป็นคูเลียนอาวาเลสคือ ไม่ว่าใครแม่งก็น่ากลัวหมดนะครับฉะนั้นมันก็ต้องระมัดระวังกันทุกคนแล้วโอเคว่าการไม่มีเดอะบอยเนี่ยโอเคมันเป็นข่าวดีของเรานะแต่ลองไปดูตัวรอบข้างอะต่อให้ไม่มีเดอะบอยยังมีโรรี่มีตัวใหม่อย่างมาเตโอโควาซิชที่ลงมายืนคู่กันแม่งก็ยังน่ากลัวอยู่ดีนะครับแต่โอเคอย่างน้อยๆที่สุดคือมันก็พอจะลดพลังในการออกบอลทะลุทะลวงของเดอะบอยไปได้บ้างนะฮะแต่ยังไง ตัวที่มาทดแทนเนี่ยโอเคคุณภาพมันก็ยังอยู่ในระดับที่เราเองก็ต้องระมัดระวังอยู่ดีอาจจะมีในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่นัดเบอร์ลี่เนี่ยเขาใช้ริโก้ลูอิสใช่ไหมก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราอาจจะ พอเจาะใส่เกมรับของซิตี้ได้อะถ้าฝั่งเขามีริโก้ลูอิสฝั่งที่เราเล่นทางฝั่งขวาก็จะมีมิเกลอามิรอนอ่ะก็อยู่ที่ว่ามิกกี้อาจจะเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่เราจะใช้จุดเนี้ย เล่นงานใส่เกมรับของซิตี้ก็ได้อย่างเกมเมื่อคืนเขาใช้ยอสโกกวาดิโอที่เพิ่งซื้อมาโอ้โห แม่เจ้ามันก็ยังพอที่จะ ได้ตามลุ้นอยู่นะฮะ ด้วยขุมกำลังของซิตี้ที่มีอยู่ตอนนี้ผมว่า มันก็ถือว่ายังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ เอเดซอนอาคันจิ อาเก้กวาดิโอไควอลเกอร์พวกนี้ใช่ไหมกลางก็อาจจะเป็นโควาชิชโรดี้โฟเดนตัวลุกก็จะมีพวก แจ็คกิลิชมีแบร์นาโดซินวาเออร์ลิงฮาแลนด์มันคงยืนเป็นหน้าเป้าอยู่แล้วล่ะนะฮะหรือต่อให้เป็นโคพาเมอร์ว่าเขาก็ยังคุณภาพสุดยอดนะเชื่อว่ารูปเกมอะซิตี้ ครองใส่แน่ๆนะครับทีนี้ก็อยู่ที่วินัยเกมรับของเราแล้วแหละรวมถึงจังหวะดักโต้ของเราว่าจะเล่นงานเขาได้หรือเปล่าผมยังมองว่าถ้าเรามีวินัยในเกมรับเน้นจังหวะดักโต้ดีๆ เราก็มีโอกาสที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ใส่ซิตี้ได้นะผมไม่ได้แต่เอาจริงด้วยผลการแข่งขันผมไม่ ได้ซีเรียสว่าทีมจะสู้กับผลจะออกมาเป็นยังไงผมไม่ได้ซีเรียสผมอยากดูรูปเกมที่จะสู้กับซิตี้มากกว่าว่าเราจะสู้กับซิตี้ได้ขนาดไหนแล้วเหมือนมันจะได้วัด กันด้วยแหละว่าระยะห่างของเรากับทีมที่ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกก็ได้ทีมหนึ่งว่า เรายังห่างกับเขา หรือเข้าใกล้เขาไปได้ถึงขนาดไหนแล้วนะฮะ มีแต้มก็ happy อ่ะมีแต้มก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วนะครับแต่ก็รอดู รอดูเกมในคืนวันเสาร์นี้กันแล้วกันนะฮะส่วน 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผมคิดว่าไม่เปลี่ยนน่าจะใช้ชุดเดิมหมดเลยนิกโป๊ปก็คือลงเป็นประตูมือหนึ่งเหมือนเดิมเซนเตอร์ก็เป็นแชร์กับบอตแมนแบ็กซ้ายเป็นเบิร์นขวาเป็นทิปเปีย กลาง 3 คนก็บูโน่โจลินตันโตนาลีแล้วก็ 3 ตัวรุกก็จะเป็นอเล็กซ์อีซักเป็นหน้าเป้าเนาะขนาบข้างโดยแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็ทางซ้ายก็จะเป็นทางซ้ายเป็นกอร์ดอนขวาเป็นมิเกลมิลอนนั่นแหละนะครับฉะนั้น 3 ผู้เล่นตัวจริงที่ออกมาเนี่ยมันก็ จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บนึง ใส่ก่อน <laughs> อ่ะก็ จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะฉะนั้นผมคิดว่า ตัวหลักอ่ะจะไม่เปลี่ยนจะยังใช้ชุดเดิมจากนัดที่ชนะวิลล่าแล้วก็พวกฮาวิบาร์นหรือว่าคาร่าวิลสันก็จะลงมาเป็นทีเด็ดในช่วงครึ่งหลังเหมือนเดิมถ้าเกิดสมมติว่าเกมมันจะตื้อหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนเกมอะไรก็ตามนะฮะก็น่าจะประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับการพรีวิวก่อนเกมกับแมนซิตี้นะครับเพราะว่าบทสัมภาษณ์ยังไม่มีเดี๋ยวจะลงให้อีกทีนึงในวันพรุ่งนี้นะครับ